สวัสดีครับผู้ชมโกโกไลนะผมตอนนี้ก็อยู่ ที่ห้วยไร่อีหลีน่านะผมเนาะ เป็นวันที่2นะครับผม เมื่อคืนก็กางเต็นท์นอนที่นี่นะครับ ก็ กำลังสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับผมเนาะ สั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่กินรองท้องนะครับ
ก็ไม่ได้พาน้องไปซื้ออะไรมา
ตอนนี้น้องปอนก็ ไปซื้อน้ำมะพร้าวนะครับ น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะครับผมเนาะ
มีสตรอเบอรี่แช่บ๊วยด้วย
มีสตรอเบอรี่ ร้านนู้น เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับผมหลังจากที่ทานข้าวเสร็จกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเนาะ เจอกัน ที่ด้านในนะครับ
ผมสวนขึ้นมา ก็ขอโทษ คุณเสียใจครับ ข้างหน้าเก็บได้ ยกทิ้งมา เก็บได้ครับให้ตามช่องวันนี้พลิกแล้ว ทำผ่านเลยฮะ ลึกถึงสามประตูเลยครับ ขวาขึ้นกลับมา น้องคาเฟ่ เกี่ยวได้ครับริมลงไปตียิงไปยังติดบล็อกครับ แต่ก็ล้นไป
โอเคครับก็สำหรับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สัญญาณนะกำแพงถอยตามเลย